ไม่มีวันไหนที่พี่ฟ้าหยุดพัฒนาตัวเองเลยสักวัน การทำงานของพี่ฟ้าในทุกๆวัน คือการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษา หรือเรื่องของการเดิน ฝึกทุกวัน แม้ว่าเราจะไม่ได้ฝึกกับคุณครู หรือการเดิน อันนี้ต้องขออภัย ต้องขออภัยบอสจริงๆ หลังจากที่พี่ฟ้ากลับ พี่ฟ้าจะเข้าไปคุยกับบอสแน่นอน เข้าไปคุยกับทีมงานกองแน่นอน เพราะพี่ฟ้ารู้สึกว่าหลายๆอย่างเข้าใจผิดกันไปเยอะมากๆ อันนี้ก็ต้องมีการเคลียร์กันอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีการเคลียร์กันหลังบ้าน ถ้ารู้จักอิงฟ้ามากพอจะรู้ว่าเป็นคนที่ไม่เคย ไม่มีความรับผิดชอบเรื่องงาน พี่ฟ้าเต็มที่เสมอ ไม่เคยปล่อยให้งานงานไหนพลาด ไม่เคยปล่อยให้งานไหนออกมาไม่ดี พี่ฟ้าเชื่อว่าพี่ฟ้าพิสูจน์ตัวเองมาให้ทุกคนได้เห็นในตลอดระยะเวลา ห้าเดือนที่ผ่านมา หรือตั้งแต่ได้รับตำแหน่งมา และทำไมเลือกสามวันหยุด ทำไมไม่ไปซ้อม ทำไมถึงเลือกที่จะไปพักผ่อน เพราะร่างกายพี่ฟ้ามันไม่ไหว เรื่องอะไรที่แบบทำไมจะต้องแบบไปพักผ่อนไปฮีลใจ ไม่ได้มีเรื่องให้เครียด แต่ว่าเข้าใจไหมว่าบางครั้งมันจะมี พอเราเริ่มที่จะเข้ากองใหญ่ มันมีความกดดัน เราแค่คิดว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆของการเป็นนางงาม ไม่ใช่แค่เข้ากอง แล้วอยู่เดินเก่ง แล้วอยู่แบบภาษาเป๊ะทุกอย่างเป๊ะ ถ้าใจอยู่ไม่พร้อมอ่ะ หนึ่งเดือนที่อยู่ต้องเข้าไปเก็บตัว มันไม่ใช่แค่การรับมือแค่แฟนนางงามในประเทศไทย แต่มันคือระดับโลกอ่ะ แฟนนางงามระดับโลก เรื่องเคลียร์ใจภายในไม่ต้องกลัวค่ะ เดี๋ยวพี่ฟ้ากลับไปก็ต้องได้คุยกันอยู่แล้ว มันไม่สามารถที่จะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ได้ และพี่ฟ้าขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่โอบกอด ให้กำลังใจดีมากๆ ดีมากๆจริงๆ อย่าบีบบังคับหรืออย่าคิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดมันใช่แล้ว บางทีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ขอบคุณคนที่รักแล้วก็ยืนอยู่ข้างๆ ขอบคุณบางคนที่ใจเย็นและรอที่จะฟัง เกิดปัญหาก็ต้องได้คุยกันอยู่แล้ว แต่ต่อให้โทรคุยกันมันก็ไม่เข้าใจเท่าคุยกันต่อหน้าหรอกค่ะ เดี๋ยวพี่ฟ้ากลับไปต้องได้คุยกับกองและได้คุยกับบอสแน่นอน กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่ามันผิดพลาดตรงไหน ขอโทษบอสแล้วก็ขอโทษองค์กรด้วยนะคะ ที่ทำให้ใครหลายๆคนเข้าใจผิด แล้วก็ขอโทษแฟนคลับ
ชีวิตเป็นเด็กวัด หาเช้ากินค่ำเดินไปเรียนหนังสือกินข้าวที่วัด ภูมิคุ้มกันผมเยอะ ผมจึงเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเน้น ความเข้มแข็งแล้วก็ความยุติธรรม ขายหนังสือพิมพ์ริมถนน ไม่เห็นแปลกเลยฮะลำบาก ขายของข้างถนน แถวถนนสีลมสีลมเดินขายหมดแหละไม่เคยย่อท้อหรอกครับและคำว่าเหนื่อยไม่มี เด็กสมัยนี้อะไรก็เหนื่อย คำว่าเหนื่อยไม่เคยปรากฏ ทำจนจบม.เกือบจบสิ่งหนึ่งที่ผมยึดมั่นคือความไม่เนรคุณคนความกตัญญู ทำไมเวทีมิสแกรนด์ถึงเติบโตได้เร็วเพราะผมบอกแล้วเป็นเวที ที่เน้นความยุติธรรม ไม่ได้มีใครพวกปั่นหรอกครับมันก็มีทั้งปั่นและไม่ปั่นหรอกครับก็ให้พูดให้ฟังเออไม่ต้องไปซีเรียส มันไม่มีใครปั่นหรอกครับ มันเกิดจากจิตใต้สำนึกที่มันจะมีความรู้สึกหรือไม่ วิกฤตทุกครั้งของผมมันคือโอกาสใหม่เสมอ ผมไม่เคยกลัววิกฤตแล้วครั้งนี้มันก็ไม่ใช่วิกฤต มันไม่ใช่วิกฤตหรอกมันเป็นแค่ปัญหา ทุกครั้งวิกฤตคือโอกาสสำหรับผมแต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้ แต่คุณนึกให้ดีสิก่อนหน้านั้นเป็นอะไร ก่อนสวมมงกุฎ คุณมีพรีเซนเตอร์กี่ตัวคุณมีอะไรปัจจุบันเป็นยังไง และยังจะมาด่าผมในวันที่ผมหวังดีอีกมันคืออะไร เอาให้มันตรงๆกันเลยไหมล่ะ ต้อง หัดมีสติซะบ้าง คนเราเกิดแก่เจ็บตายเกิดได้ก็ตายได้ดังได้ก็ดับได้ ด่าผมเยอะๆด่าบริษัทเยอะๆวันนี้บริษัทเขาพิจารณาใหม่แล้ว ว่าตกลงคดี หนึ่งพันสองร้อย ล้านจะให้ใครรับผิดชอบ ให้คนด่ารับผิดชอบไปด้วยปากดีนะ ปากดีต้องมีเงินด้วยนะบอกไว้ก่อน ถ้าไม่ฟังก็ต้องมีเงินด้วยนะถึงจะอยู่ได้ สอนอะไรก็ต้องรู้จักฟังกันบ้าง แล้วดาราช่องเจ็ดตัดหางปล่อยวัด เพราะมีแฟน ไม่มีแฟนโอ้ยทำงานขยันดีทุกอย่างไม่เหนื่อยพอมีแฟนเดี๋ยวก็เหนื่อยเดี๋ยวก็โอ้ยจะเป็นจะตายเอาไปจบ แล้วผมก็ไม่ชอบคนโกหกด้วย แล้วคนชื่อซันก็ไม่ใช่ลูกน้องผมมาพูดกับทุกคนว่าซ้อมหนักซ้อมที่ไหนล่ะคนซ้อมยังนอนรออยู่เลย ตอนเวลามีอะไรผมปกป้องเวลาคนด่าผมใครมาห้ามให้คนด่าบ้างผมอยากจะรู้ ไม่ต้องห่วงถ้าเป็นเรื่องน้องเดี๋ยวน้องกลับมาแล้วจะคุยผลลัพธ์เป็นอย่างไรก็แล้วแต่ นะฮะ